สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ กับวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่วงนี้หลายท่านก็เริ่มขายน้ำอ้อยสด กันอย่างจริงจังแล้วนะครับ หลังจาก ตามต่างจังหวัดก็หมด ฤดูการทำนาในช่วงนาปีนะครับ ก็ ท่านที่ปลูกอ้อยก็ เริ่มขายน้ำอ้อยสดอย่างจริงจังแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ขายยังไงให้ได้ยอดที่ต้องการนะครับ การขายน้ำอ้อยสดก็มี สถานที่ขายหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาย ตามข้างทาง การขายตามตลาดนัด หรือว่าจะเป็นการขาย ตามหมู่บ้านนะครับสำหรับพื้นที่ตามต่างจังหวัดนะครับ ก็ไปตามแหล่งชุมชนนะครับ เรามาดูว่าจะทำยังไงให้เรา ขายได้ยอดตามที่ต้องการนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ ต้องสร้างสื่อขึ้นมานะครับ เพื่อให้เขารู้ว่า เราทำอะไร ยังไงนะครับ เกี่ยวกับอาชีพอะไรนะครับ สื่อก็ อยู่ในมือเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางตาม Facebook YouTube หรืออีกหลากหลายช่องทางนะครับ ไลน์ นะครับ เราก็สามารถ สร้างช่องทางต่างๆขึ้นมาได้ ส่วนการที่เราจะดึงดูดลูกค้ายังไงนะครับ ให้มาซื้อน้ำอ้อยกับเรานะครับ สำหรับการ ขายข้างทางนะครับ ก็แนะนำเหมือนที่ผมแนะนำไปหลายๆคลิปนะครับ ก็ควรจะ มีจุดที่น่าสนใจนะครับ ในการตั้งร้าน หรือจุดสังเกตที่จะให้เห็นร้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ มีป้ายบอกนะครับ ก่อนจะถึงสัก สามถึงสี่ร้อย เมตร นี้ก็จะช่วยให้ คนที่ขับผ่านไปผ่านมาชะลอความเร็วก่อนจะถึงร้านเราได้นะครับ ส่วนการ ตกแต่งร้านตามตลาดนัด หรือว่าจุดที่เราขายประจำนะครับ ก็ ทำให้มีสีสันที่เกี่ยวกับ อ้อยคั้นน้ำหรือว่าเป็นโทนธรรมชาตินะครับ ที่สำคัญนะครับ คุณภาพ ของน้ำอ้อยและสี ก็ควรจะมีสีที่สวยน่ารับประทานนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีอ้อย ที่จะ ขายนะครับ หรือว่าสนใจศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้ว ในพื้นที่ใกล้เคียง อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ อยากได้อ้อยไปคั้นน้ำขายนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีอ้อย สี่ถึงห้า ไร่นะครับ ไว้บริการนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ นะครับ ก็กิโลละ ห้า บาทตลอดทั้งปี ส่วนใครที่อยากปลูก ในช่วงนี้นะครับ ก็ ยินดีให้คำแนะนำนะครับก็มีท่อนพันธุ์จำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น สุพรรณบุรีห้าสิบหรือศรีสำโรงหนึ่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ข้างบน มีอะไรก็ สอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ